สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง wartech zone แหล่งรวมข้อมูลอาวุธยุทโธปกรณ์ เทคโนโลยีการทหารและการวิเคราะห์ขีดความสามารถของระบบอาวุธจากทั่วทุกมุมโลก หากคุณชื่นชอบเรื่องราวด้านอาวุธสุดล้ำและความลับในโลกยุทโธปกรณ์ อย่าลืมกดติดตามกดไลค์และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่จากพวกเราทุกสัปดาห์ วันนี้เราจะพาทุกคนไปพบกับสุดยอดขีปนาวุธจากโครงการร่วมพัฒนาภายในประเทศของไทยเองกับขีปนาวุธ Dragonfire DTI-1 รุ่นปี 2026 ขีปนาวุธที่กำลังสร้างความสนใจอย่างมากทั้งในไทยและต่างประเทศ นี่ไม่ใช่แค่การพัฒนาเทคโนโลยีขีปนาวุธธรรมดา แต่คือก้าวสำคัญของอุตสาหกรรมป้องกันประเทศของไทยที่ก้าวสู่ระดับใหม่ ขีปนาวุธ Dragonfire DTI-1 เป็นการพัฒนาโดยสถาบันเทคโนโลยีป้องกันประเทศ หรือ DTI ร่วมกับพันธมิตรภาคอุตสาหกรรมจากจีนซึ่งมีพื้นฐานมาจากระบบจรวด THL-03 ของจีน โดย DTI-1 ได้รับการดัดแปลงและปรับปรุงให้เหมาะสมกับความต้องการเฉพาะของไทย ทั้งในด้านระบบนำวิถีพิสัยการยิงความแม่นยำและการควบคุมการยิง เวอร์ชั่นปี 2026 ของ Dragonfire DTI-1 ถือเป็นรุ่นที่ได้รับการอัปเกรดครั้งใหญ่ โดยมีการเพิ่มขีดความสามารถหลายด้าน เริ่มจากระยะยิงที่ขยายเพิ่มขึ้นจากรุ่นก่อนหน้าซึ่งจากเดิมสามารถยิงได้ไกลประมาณ 150 กิโลเมตร เวอร์ชั่น 2026 ได้รับการปรับปรุงให้สามารถยิงได้ไกลถึง 200 กิโลเมตร โดยยังคงรักษาความแม่นยำในระดับ CEP ไม่เกิน 50 เมตร เทคโนโลยีระบบนำวิถีของ DTI-1 รุ่นใหม่นี้ใช้การผสมผสานระหว่างระบบนำวิถีดาวเทียม GPS เบดูและระบบนำวิถีเฉื่อย INS ทำให้สามารถเจาะเป้าหมายได้ทั้งเป้าคงที่และเป้าเคลื่อนที่ โดยเฉพาะในภารกิจสนับสนุนหน่วยรบภาคพื้นดิน นอกจากนี้ยังมีการติดตั้งระบบควบคุมการยิงที่สามารถทำงานร่วมกับเครือข่าย CCISR ได้อย่างเต็มรูปแบบเพิ่มประสิทธิภาพในการวางแผนและสั่งการโจมตี มาดูในส่วนของพาหนะยิงกันบ้างตัวระบบยิงของ Dragonfire DTI-1 ใช้รถบรรทุก 8x8 แบบล้อที่สามารถเคลื่อนย้ายได้อย่างรวดเร็วในภูมิประเทศหลากหลาย พร้อมติดตั้งแท่นยิงจรวดขนาด 300 มิลลิเมตร จำนวน 4-6 ท่อยิงต่อคันสามารถเตรียมยิงภายในเวลาไม่เกิน 5 นาทีและเคลื่อนที่ออกจากพื้นที่ได้ภายในไม่กี่นาทีหลังจากยิงเสร็จ เพิ่มความอยู่รอดในสภาวะการรบที่มีภัยคุกคามทางอากาศสูง อีกหนึ่งจุดเด่นของ Dragonfire DTI-1 รุ่น 2026 ก็คือการผลิตภายในประเทศในระดับสูง โดยมีการถ่ายทอดเทคโนโลยีจากต่างประเทศและพัฒนาโดยวิศวกรไทย ซึ่งไม่เพียงช่วยลดต้นทุนการจัดหาอาวุธจากต่างประเทศ แต่ยังส่งเสริมการพัฒนาอุตสาหกรรมป้องกันประเทศภายในประเทศ สร้างงานสร้างความสามารถและลดการพึ่งพาต่างชาติ ในเรื่องของราคา Dragonfire DTI-1 รุ่นใหม่ปี 2026 นั้นมีราคาประมาณ 25-30 ล้านบาทต่อระบบยิง 1 ชุดรวมถึงจรวดจำนวนหนึ่งซึ่งถือว่าคุ้มค่าอย่างมากเมื่อเทียบกับขีดความสามารถที่ได้รับ โดยเฉพาะเมื่อเปรียบเทียบกับระบบยิงจรวดหลายลำกล้อง MLRS ของประเทศอื่นเช่น HIMARS ของสหรัฐอเมริกาหรือ LYNX ของอิสราเอลซึ่งมีราคาสูงกว่าเกือบ 2-3 เท่า DTI เองยังมีแผนระยะยาวที่จะพัฒนาขีปนาวุธรุ่นต่อไป เช่น DTI 2 หรือ Dragonfire Extended Range ที่มีพิสัยยิงมากกว่า 300 กิโลเมตร รวมถึงเทคโนโลยีหัวรบชนิดพิเศษ เช่นหัวรบเจาะเกราะและหัวรบคลัสเตอร์ ซึ่งจะยกระดับศักยภาพของกองทัพบกไทยให้ทัดเทียมกับประเทศชั้นนำในภูมิภาค Dragonfire DTI-1 ไม่ได้เป็นเพียงแค่โครงการทางทหารธรรมดา แต่คือสัญลักษณ์ขององค์การเริ่มต้นใหม่ในยุคที่ประเทศไทยสามารถพัฒนาอาวุธด้วยตนเองได้จริง ก้าวข้ามจากผู้ซื้อสู่ผู้ผลิตและอาจเป็นจุดเริ่มต้นขององค์การส่งออกอาวุธยุทโธปกรณ์ในอนาคต ทั้งหมดนี้คือความน่าสนใจของขีปนาวุธ Dragonfire DTI-1 รุ่นปี 2026 ที่เป็นเหมือนพลังมังกรเงียบของไทยในสมรภูมิอนาคตหากคุณชื่นชอบเนื้อหาแบบนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และคอมเมนต์ความคิดเห็นของคุณว่า ขีปนาวุธแบบใดที่คุณอยากให้เรานำเสนอในตอนต่อไป และพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ